สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทางอีสานแฟนรายการช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ตอนนี้เวทีเฮาเริ่มลงของตั้งแล้วครับพี่น้องเอ้ย มายามใดก็แดดแดนแด่คือเก่า ตกบ่ายมาจักสิเป็นจั่งใดเด้อบัดนี้ บัดนี้งวกมาทางนี้มาพ้อ บรรพบุรุษแห่งวงการหมอลำครับ อีพ่อแหลม
ปรมาจารย์ใหญ่
<laughs> ปรมาจารย์ เอิ้นอาจารย์นี่ ถือว่าให้ยศถาบรรดาศักดิ์หน่อยโพดเด้ ต้องเอิ้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้เนี่ย อันนั้นหยังนั่น ว่าแม่นอันตะปู อันนี้เฮ็ดหยังพ่อนี่
โอ้ย เฮ็ดแนวเล่นผู้ใหญ่
แนวเล่นผู้ใหญ่
แม่น
เครื่องบิน จรวดอีสาน
เป็นน้องเครื่องบิน
น้องเครื่องบิน
เขาเอิ้น
เครื่องบินน้อย
เขาเอิ้นหยังก่อน เขาเอิ้นอีหยัง
เนี่ยมันสิบ่หลุยใส่ปูนติ พ่อแหลมเราเฮ็ดหางบั้งไฟพ่อ พี่น้อง เบิ่งระดับอาจารย์เฮ็ดได้นี่ อันนี้แหละไป
โอ้ย
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ ไปหาตีกินนำหัวเมียงไทยเมียงกา นี่แหละ วิชานี่แหละ ถ้าไปส่วนมากมีแต่แอวเข็นมา ไปส่วนมากแอวเข็นมา
หัวกระเปียก
เออ หัวกระเปียก แอวก็เข็น ขาก็ลอย หำก็น้อยลง น้อยลง อันนั้นคือหยังวะตอนนั้น อันแก่แน่นั่น โอ้ อันแนวอันยึดมันเพื่อความแข็งแรงเตียนบ่นั่น คือไม้พายเฮือแหม หยังอยู่นี่บ่ พุ่นไปเบิ่งอยู่ร้านกาแฟพุ่นก็สิเบิ่งแนวนี่
ใช่ล่ะ
โอ้ย นี่แหล้ว คนหนุ่มหุ่มสับลาบวะ นี่ใกล้ๆ นี่ ว่าผมไปนั่งว่าหั่น ผมบ่ได้ไปเจตนาไปเบิ่งหยังนี่ แต่ผมว่ามันพัดลมอยู่หั่น ผมงวกไปเห็นพอดี โอ้ย ข้างละซ้ำบ่หนึ่งนี่แหละพ่อเอ้ย ย่างไปสะเวินจักเสียติล่ะ เอาไป ไปทีมงานคอนวอยส่วนหนึ่งกลับแล้วนั่น ไปทีมงานวงสอง ทีมลำเพลินโชว์
ใช่แล้ว
นี่เลย คอนวอยลำเพลินโชว์นี่เนี่ย ที่มาขี่รถนะผมเลย เขาเจ้าให้มาซอย ว่าหันว่างานมันบ่ทันปานใด เพิ่นเลยให้มาซอย บัดนี้งานเขาเจ้า วงเขาเจ้าสิออกงานแล้วเด้บัดนี้ มื้ออื่นน่ะ
ผมจะสิกลับ
แม่น มื้ออื่นเขาจะเอาเวทีไปตั้งอยู่หน้างานเลย พี่เต็มทำอะไรพี่เต็ม
ครับ
กินข้าวง่ายไหม
กำลังเตรียมรับทาน
บ่ทันกินข้าวง่าย กินแต่ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าหั่นมะ
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น ข้าวเย็นก็ไปอุ่นตัว เอามาเบิ่งอีพอแล้วเฮ็ดต่อเออจั่งซั้นแหน่บ่เห็นว่าก็เลยเอาแนวมาห้องได้ไหม นี่สิไปฟันใส่ปูนเลยวะนี่แหม โอ้มีดแหม มีดคือเฮ็ดดีแท้มีดน่ะ
ให้มันเสียให้มัน พวกเขาไหม
มื้อนั้นอั่นอธิบายสู่ฟังแหน่ไปไสก็ไปสนามชัยเขตเป็นไดก็ พอ
สนามใจเขต
เออมื้อไปน่ะ
บั้งไฟน้อยจุดสี่บัง
เออ
ผ่านสองตายสอง
ผ่านสองตายสอง
บั้งไฟใหญ่บังหนึ่ง เปิด65 70
ผล
ได้55หางขาด ยังอยู่เทิงเพีย
เตี้ย
เพราะฉะนั้นมันสิติดฮอดรางวัล
เป็นตาเสียดายแท้เป็นตาเสียดายแท้
มันเป็นหยังมันยังค่อย
หางขาดวะนี่
ประมาณ เออหางขาดแล้วคนน่ะ ได้255นั่น เปิดบ่ได้ได้เปิด65 70
วันนี้ใส่ลำหนักปานใดบัดนี้
ก็ เงิน6,000กว่านี่แหละ
โอ้โต เป็นตาเสียดายเนาะ
กับมัน
กำลังสิกินเต็มแล้วพี่น้องหางขาดปานใดพอแหลมว่า
โอ้ยหางขาด หางขาดครับ
อันถ้าแม่นนักฟุตบอลนี่ ลูกบอลแล่นไปฮอดอันเส้นแล้ววะ มันสุดค่อยๆกับเขาวะ แต่ว่าไปแล่นล้มก่อนที่บัดนี้นี่
มันสำคัญ
ขาไปของเส้นหญ้า <laughs> ขาไปของเส้นหญ้าล้ม ก็เลยบ่ได้สุดประตูซ้ำ อันนี้เด้คันบ่มักเฮ็ดบ่ได้เด้นี่แนวหมู่นี่
บ่
อีหลีเด้พอแล้ว มันก็เป็นความมักส่วนตัวของเราไว้นี่แหมขนาดมานำหมอลำแหมพี่น้อง ยังเอาหางบั้งไฟมาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเราก็มีหม้องไป รุ่นไปจวดอยู่หมดปีหมดชาติเราก็ได้
ด้วยใจรัก
อันนี้ก็บ่ว่ากัน มันคนละอย่างสร้างคนละแนว ตัวไอ้นั่นมันอยู่ไสบัดนี้พ่อตัวบั้งมันอยู่ไสบัดนี้
เงี้ย
โอ้เทิงเรือนหลังนี้ติ
เออ
โอ้ ตัวบั้งแล้วว่ามันอยู่เทิงเรือนหลังนี้นี่ล่ะเรือนเรา
เรามา
เรือนเคลื่อนที่เรายามไปลำก็ขี่รถคันนี้ แล้วตอนนี้กำลังสิ อันนี้มีมือสิออกไปนี่
ไป
ออกมื้อไหนเฮ็ดอยู่นี่
ประมาณอาทิตย์นี่แหละ
วันอาทิตย์
เขาอยู่ใส่อาทิตย์ อยู่ไกลบ่
มื้อนี้วัน
มื้อนี้วันอังคาร
อังคาร วันอาทิตย์หลังจากพระประแดงแล้วเฮาห้วยบ่มันสิหย่อนไปทางปลากินล่ะติพ่อ ผมว่าหย่อนไปปลากินคักๆมันมี
ไปกินกับหมอนี่ว่ะ
เหมาะคักใกล้พร้อม
หมอมันไงได้ป่ะ
<laughs> แฮ่งแต่ไปบักใหญ่เลยติปลากินล่ะ
เออ
ปลากินแล้วต่อจากปลากินคือไปบุรีรัมย์เนี่ยคือขึ้นอีสานเลยเนี่ยแต่ผมจำบ่ได้คักปานใดแต่ว่าคันวันอาทิตย์มันมอไปทางปลากินแล้วล่ะ
เออ
เพราะจากนี้ มื้ออื่นเราไปอันนี่ไปโรจนะอยุธยา แล้วก็กลับไปปลวกแดงเอ้ยกลับไประยอง2มื้อ
ว่าแม่นอยู่
ละ แม่นระยอง2มื้อแล้วก็ ระยองแล้วก็บ่มันไปปลาจีนเลยติพ่อก็สิพอดีแหละวันอาทิตย์ผมว่าอยู่ช่วงนั้นเลยวันอาทิตย์ บ่ปลาจีนกับบุรีรัมย์นี่ล่ะเพราะว่าเราเป็นขาขึ้นอีสานแล้วเด้บัดนี้
บุรีรัมย์ก็มีหมู่ไปอยู่
บุรีรัมย์อยู่ลำปลายมาศแล้วหม้องเราไปเกียกขี้ตมปีกายนั่นแหล้ว ไปแล้วบ่ได้เล่นแล้วฝนยองเอา
โอ้
มันต้องเกี่ยงมันต้องชั่งน้ำหนักว่าพอนี่
สร้างตัว
ต้องน้ำหนักเท่าใด
4-6 4-7
4 ขีด 4 ขีด 6 4 ขีด 7นี่คือสูตรนะพี่น้อง สูตรกันหนักก็บ่ได้อีกเด้ คือจั่ง เฒ่าพ่อใหญ่อั่น เฒ่าพ่อใหญ่อั่น แหมผมลืมชื่อเลา เลามาอยู่นำคณะผมนี่เลาลำเลียงผาแดงคือบั้งไฟแหม เฒ่าพ่อใหญ่
ไปสอน
บุญมีแสงยศ เขาลำมันผาแดงคือบั้งไฟล่ะ อย่าแต่ไปตกแนวม่อนให้มันเสียแนวม่อนนี่แหม คืบมีจักคืบบั้งไฟมีจักคืบนั่นสูตรของเราเนี่ยนั่นคือก่อนลำประจำตัวเราเนี่ยพ่อใหญ่บุญมี เราเป็นโรคเบาหวานแออะไรเนี่ยนั่นแหละ
เจ้
มาอยู่นำผม2 ปีกว่า เฒ่าพ่อใหญ่บุญมีแสงยศ
ไปทางเขาแล้ว
แม่นไปไฟเขาแล้ว ลำเซาหามๆเนาะเราเมียไหม แล้วอวยมาบอกผมจะตีกลองแห้งเลยเด้อเฒ่าจะตีเร็วเลยเด้อเฒ่าพอลำบ่ทันเด้ <laughs> ทั้งลำทั้งกันเซาว่าซั่นพ่อใหญ่บุญมีแสงยศแต่เราลำเสียงดีครับผู้เตี้ยๆเฮ้ยสูงกว่าเฒ่าพ่อใหญ่เตี้ยว่าหั่นแน่จักหน่อยซั่นนี่เดี๋ยวนี้
เจ้
แต่ว่าลำเสียงโอ้ยว่าขึ้นนี่เป็นตาฟังครับ เฒ่าก่อนไอ้ผู้เจ้าของลำมัน ก่อนนี่แหละก่อนผาแดงคือบั้งไฟนี่แหละ
โอ้ยบ่มีสอบนี่บ่ได้เด้
วันอาทิตย์พอดีแหละเดี๋ยวผมเบิ่งอันคิวให้กัน เอาขอบคุณพี่น้องครับสำหรับการติดตาม รับชม ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยช่องน้องใหม่แห่งวงการ เฒ่าแต่เจ้าของนี่แหละครับ พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official พ้อกันคลิปหน้าครับสิมาสัมภาษณ์พ่อแหลมเลียงก่อนลำเพราะว่าก็สิไว้บ่เพิ่นว่า มัน3ถุงปุ๋ยพุ่นติก่อนลำนำพ่อแหลม
อืม
3หรือ4ถุงปุ๋ยพุ่นบ่หลายโพด
อยู่ในพุ่งกับซี่เบิด
เอาอันทุนใส่บ่อนนอนนี่ก็นอนบ่หมดมันหลายโพดก่อนลำเล่าความเว้าก็บ่อึด เดี๋ยวโอกาสหน้ามา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ